ไหนดูหน่อย
แม่กิ๊กรถ
อ๋อ ครับ
ก็คือ
ตา อ่ะนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ก็มาที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันนะครับหลักกิโลให้โชคนะครับวันนี้ก็ มีนะครับพระธุดงค์นะครับที่เดินทางมาชมบารมี ของ ตาเซ ของตาจัน เนาะที่ หลักกิโลแห่งนี้นะครับ ใครมาแล้วนะครับก็ พิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ นะครับสาธุสาธุ เดี๋ยวได้ตัวเลขอะไรเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ได้ตัวเลขอะไรเนาะในวันงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้นะครับ งวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันมาดูกันนะครับ
มาจากปริวาส
อ๋อวัด
วัดอะไร
อันนี้เป็นคนอยู่ในพื้นที่
อยู่อำเภอปราสาทค่ะ
อยู่อำเภอปราสาทอ๋อ
อยู่ติดกับโรงน้ำตาล
วัดอะไรเนี่ย
ครับ
สุรินทร์
วัดป่าพิกุลทอง
ผมนำปู่กับย่ามาขึ้นเมื่อกี้นี่
จะผ่านเข้าผ่านเฉยเลยลงมา
อ๋อลงมาสัมผัสดูใช่ไหมครับ
จ้าลงตามมา
นี่รู้กี่ ไปกี่อ้อยเล่เนี่ยนี่ ไง จุด ฮะ จุดไหนวะ
ข้างบนอะไร
362
ซ้ายหรือฝั่งนี้
สายบุญเยอะตัวนี้ นี่สายบุญโมปินานี่
สายบุญเยอะครับสายบุญ อันนั้นสอบเพิ่นสอบครูติดครับ
น้องน้ำเขียว
บ้านหนองน้ำเขียว รัตนบุรี โอ้ใช่เออใช่บ้านหนองน้ำเขียว
น้องน้ำเขียวรัตนะนั่นแหละ
ช่วยหนู ฮะ ฮะ เยี่ยมเยี่ยมแต่
งวดเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมออกไป02นะครับคนก็ถูกกันเยอะนะครับคือ02คือ ถูกเขาถูกกันเยอะครับ
เขียนไว้ให้เอา
ส่วนมากคนมาซื้อที่นี่ก็กลับกัน20 02
เขาดูตรงไหนครับทาง
วันนี้หลักกิโล
หลักกิโล ศาลนี่ปู่คำแสนนำมาถวายของตัวนั้นก็ของรัฐบ้านไผ่รัตนะตัวนี้ก็
เห็นแต่ในโทรทัศน์เห็นแต่ในอะไรเนาะวันนี้ได้เห็นของจริง
โมเดิร์น ครับ
ได้ดูแต่ใน
โอ้ยโอ้ยโทษ ได้ดูแต่ในทีวีบ่ตา
ไม่เคยได้มา
วันนี้ได้
ไม่เคยได้มาเลย
เพิ่งมีโอกาส
ของจริง
ครับตาขอโชคคนเด้อ คุณตาเดินทางมาจากไกล
จากอำเภอปราสาท
มาจากอำเภอปราสาท ขอโชคคนเลยครับ ขอโชคขอลาภเพิ่น สาธุสาธุ คุณตาได้เลขอะไร บอกด้วยเด้องวดนี้ เพื่อสิได้มีโศกมีลาภนำสาธุ
ถ้าได้รางวัลที่ 02
สาธุ
จะยก เป็น จะยกให้ยิ่งใหญ่เป็นเรือนไทยไปเลยนี่ถ้ารางวัลที่หนึ่ง
ขอรางวัลที่หนึ่ง ให้ไปเข้าฝันเนาะ
ให้เข้าฝันนะครับ
สาธุสาธุ ขอสองตัวเด้อ
ตัวอะไร3 9
397เอาขึ้นมาทีละสองตัวเลย
26 29 26
ไหนดูหน่อยตา
6 ตะบาน2ตะบาน
หกก็ได้เก้าก็ได้
99ครับ9เขาขีดข้างล่างนี่เป็น9ครับ6กับ 9กับพี่น้องกันแหละ
เก้า เก้าสอง
92 62ไหนกิ๊กรถ
ไหนดูหน่อย อ๋อ ครับ ตา เดินทางมาจากอำเภอปราสาทบ่
ครับ
อ๋อ
รอเด็กเนี่ยเนาะ
อำเภอปราสาทตำบลโชคนาสามครับ
ตำบลโชคนาสาม
บ้านเลขที่89หมู่ 11
โอ้บ้านเลขที่
อืม
89
หมู่11
หมู่11 ด้วย
เดี๋ยวนะครับพี่นะครับ
นะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวครับ
อ่ะขอบคุณคุณตาหลาย
นี่เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
ที่มาชม
อำเภอปราสาทครับ
บ้านอะไรครับผม
บ้านตรับ
บ้านอะไรนะ
บ้านตรับ
บ้านตรับ
ครับ
บ้านตรับตำบล
ตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาท
โชคนาสามอำเภอปราสาทโอ้ครับผม
จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ครับ
อยู่สุดจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์
อืมครับผม
ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆคุณตา397
397มันจะขึ้นมาเม็ดเดียวเท่านี้บน
ครับ
นี่ทีม
96
ยา
งาน
97
โอ้อาจารย์ยาวันนี้ได้กับข้าวได้ยังนี่
หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้ได้หน่อไม้เขาให้ตายายกิน นะครับวันนี้อาจารย์ยานะครับนำอาหารเช้า อาหารเช้า มา ให้คุณตาตาจันยายมีตาเซ กินนะครับ สำหรับมื้อนี้สาธุสาธุอาจารย์ยา คนเฝ้าศาลคนเฝ้าหลักกิโล เป็นสิมาให้อาหารให้ กับข้าวตาซุมื้อซุมื้อนะครับ ให้ซุมื้อ ให้รินน้ำ
สี่งาน
สาธุสาธุ โอ้มื้อนี้มีซุปหน่อไม้
หน่อไม้
มีซุปหน่อไม้มาให้ ตาเซ่กับเยมี่กับตาจัน หลักกิโลให้โชค
อู้ยังมาเลย โอ้ปูต้องปูนมากินน้ำกันเด้อยายน้ำพุน
มากินน้ำกัน
กินน้ำกันอยู่นี่แหละ
ให้กินอยู่น้ำกันเลยให้กินนั่งกินอยู่ หน้าคฤหาสน์นี่แหละ ให้นั่งกินอยู่หน้าคฤหาสน์นี่แหละหน้าศาลนี่แหละมากินน้ำกันให้เบิดทุกคน มากินน้ำกันให้หมดทุกคนนะ คุณตาเซคุณยามีคุณตาจันนะครับก็ได้ นำปู่ย่านะครับขึ้นศาลนะครับ นำมาโดยทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับได้นำปู่กับย่านะครับมาตั้งที่ ศาลโมเดิร์นแห่งนี้นะครับที่ว่ามีผู้คนเนาะที่น้องคนหนึ่งนะครับที่อยู่รัตนบุรีนะครับก็สอบติดครูติดข้าราชการนะครับก็มาแก้บนที่ศาลโมเดิร์นแล้วก็ทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีก็ได้นำ คุณตาคุณยายนะครับมาไว้ที่
อะไรอาจารย์ โอ้วะ
ศาลแห่งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนาะ
อาจารย์
ได้ที่มาเคารพ อะไรครับ อาจารย์ยาจะจัดปู่กับย่าใหม่เนาะ
มาแล้ว ไว้ตรง
จัดให้สวยๆจัดให้สวยๆ ไว้ตรงกลางๆเลยเนาะไว้กลางๆไว้กลางๆโอเค นี่นะครับตา ยาย โอ้ได้อยู่ศาลใหม่เลยมื้อนี้ตาสาธุสาธุเด้อ ตายายเด้อได้อยู่ศาลใหม่นะครับ ก็ขอบอกเลขก็ให้ไปบอกเลขบอกหวย FC หรือว่าบอกเลขบอกหวยทุกคนถือกันหลายๆเพิ่นจะได้มา นำของมาเซ่นไหว้ นะครับคุณตาคุณยายเด้อสาธุสาธุ เลขในคุณตาคุณยายนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นเลขอะไรครับ83 96นะครับ8396
เบียร์โน่ ดาวเหรอ เบียร์โน่เนาะ
อาจารย์ยากำลังจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีนะครับเพื่อให้นำคุณตาคุณยาย อัญเชิญขึ้นศาล เพื่อจะได้บอกเลขบอกเบอร์บอกหวยให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชม ที่ชมกันอยู่ทั้งบ้านหรือว่าที่มักสักการะมากราบไหว้หม่องนี้นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่คุณตาคุณยาย
อะไรเนี่ย
โอ้ยคุณตาคุณยายเด้อหุ่นนั่งอยู่ในศาลหุ่นนั่งแนมอยู่
ปูเก้าหก
นั่งแนมพี่น้องอยู่ อยากบอกเลขบอกเบอร์พี่น้องล่ะงวดนี้
เรื่องบ้านใหม่เด้อปูเด้อ
สาธุ
ให้ผม ถูกเลขถูกเบอร์เขาแน่ลอตเตอรี่ของเขาแน่
สาธุ
ลืม จันตาเซยายมีก็ดี
สาธุ สาธุสาธุ ขึ้นบ้านใหม่เด้อปู่เด้อย่าเด้อ แล้วก็ให้ตาเซยายมีตาจันมาประดิษฐานอยู่หม่องนี้ มาบอกเลขบอกเบอร์พี่น้องบอกเลขบอกเบอร์ FC สาธุสาธุ วันนี้นะครับคุณผู้ชมสาธุสาธุ ขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคน สาธุเด้อคุณตาคุณยายเด้อสาธุสาธุ เดี๋ยวให้ไปดูนะครับคุณตาคุณยายนะครับ นี่ เชิญเพิ่นมาใหม่ขึ้นบ้านใหม่สถิตสถานอยู่หม่องนี้ ขอให้ทุกคนได้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อสาธุสาธุ คุณตาคุณยายวันนี้ก็ได้ไปอยู่ในบ้านใหม่แล้วนะครับ
เอาผม
คุณตาคุณยายได้ไปอยู่ในบ้านใหม่ FC นะครับที่ดูทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สำเร็จสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้มีแต่คนรักขอให้มีแต่คนชม อย่าได้มีคนเกลียดเนาะ สาธุสา แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ